ถ้าคุณผู้ชมอ่านเอกสารทางประวัติศาสตร์เยอะๆจะพบปัญหาหนึ่งคือเอกสารแต่ละแหล่งจะระบุรายละเอียดไว้ไม่เคยตรงกันเลยผมไปเจอในคําให้การชาวกรุงเก่าเขาบอกว่าพระแสงดาบคาบค่ายที่มีรอยพระทนของสมเด็จพระนเรศเนี่ยเป็นของพระเอกาทศรสคุณผู้ชมคําให้การชาวกรุงเก่าบอกว่าเป็นของพระเอกาทศรสนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราคุ้นเคยคือเรื่องวัด ที่สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างไว้ณนะที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศเนี่ย ในพงศาวดารบอกว่ามีชื่อว่าวัดวอรเชส์นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงเถียงกันไม่จบนะครับว่าวัดวรเชส์ท่วานี้คือในอยุธยาเนี่ยมีวรเชส์สองแห่งคือวรเชส์ฐารามอันนี้อยู่บนเกาะเมืองกับอีกวัดหนึ่งคือวรเชส์เทพบำรุงอันนี้อยู่นอกเกาะเมืองนะครับแต่เรื่องที่ผู้คนถกเถียงกันเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องที่เล็กน้อยในทันทีนะครับเมื่อคุณผู้ชมไปอ่านเจอเนื้อหาในคําให้การขุนหลวงหาวัดที่เขาบอกว่า วัดที่สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างขึ้นในที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศเนี่ยมีชื่อว่าวัดศพสวรรค์คุณผู้ชมเขาบอกว่าวัดศบสวรรค์ไม่ใช่วัดวรเชษเลยนะครับส่วนวัดที่สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างไว้ในสวนฉลอง,ององค์พระเชษฐา<อ>ก็คือฉลององค์สมเด็จพระนเรศเนี่ยมีชื่อว่าวัดวรเชษฐาราม สรุปว่าในคําให้การของขุนหลวงหาวัดคําว่าวรเชษฐารามกลายเป็นวัดที่สร้างไว้ในสวนฉลองพระเชษฐาซะอย่างนั้นนะครับผมอา่านแล้วผมถึงกับไปต่อไม่เป็นเลยทีเดียวนะฮะต้องกลุมขมับแล้วก็ยังไงก็ตามขอเก็บความรู้พวกนี้ความแตกต่างเหล่านี้ใส่กระเป๋าความรู้ของผมไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ